กับเสียงหัวเราะเธอเป็นไงฮะ
ช่วยไหม therapist ป่ะ
ใช่ไหม
therapist
นี่ไม่เชื่อเอาพี่ด้าหัวเราะหัวเราะนี่นี่
เนี่ยออก <laughs> ดีขึ้นยังมองอยู่นะดีขึ้นยังแก ดีขึ้นยัง
therapist therapist จะตาย
ด้าด้าด้าอันนี้อันนี้พูดแบบเพื่อนสนิทเลยนะ
อะไรนะ
เออ
ไม่แล้วตอนนั้นคือพี่ด้าก็คือแบบช่วย support อยู่
ไม่แต่
ใช
ข้างๆ
ใช่แต่เขาก็คือจะอยู่แบบ
่
ให้รู้ว่าอยู่
ไม่ไม่ทวีตว่าเราว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่เลย
ไม่อย่าทีว่าเป็นคนป่วย
อ่า
ทำตัวปกติเลย
อืมปกติเลย
เอา มาที่ขอคุยเรื่องงานบ้าง
อ่ะเรื่อง
ค่ะ
การเป็นดีเจของคุณสองคนเนี่ย
นี้
ทุกคนกลัวคำว่ายังไงซิของคุณสองคนมาก
ทำไม
ไม่
เป็นสองคนที่พอเวลาพูดใครยังไงซิปั๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเขา เขารู้อ่ะ
ไม่
ถ้าอาถามว่า
ไอ้นี้ อันนี้
ถามพี่หนุ่ยเลย
เออ
นึกออกไหมว่าน้ำเสียงเป็นยังไง
ยังไง
นี่
อ่ะเราทำทำ
ยังไงเซ
อ่า
เรา
เนี่ยคือดาราทั้งวงการกลัวคำนี้ของพวกคุณมากเลยนะ
อะไรวะ
ไม่แล้วคำว่ายังไงซิคุณมีความหมายว่ายังไงอ่ะ
สวัสด
ความหมายคือทักทาย
ี สวัสดี
ทักทาย
ไลน์ก็ยังไงสิไลน์ก็สวัสด
คุณ
สวัสดี
ี
สุจิรา
แค่นั้นแหละยังไงเส
ยังไงสิ
เออสบายดี
คือสวัสดีเหรอ
ถูกอ่ะอ๋องเจอพี่นุ้ยตัวอ๋อพี่นุ้ยสวัสดียังไง
สวัสดี
เออ
สิเธอ
เอ
เออ
จริงเหรอ
เออ
อวันนั้นเจอจิ๊บปกฉัดก็เลยบอกว่าจิ๊บ จิ๊บปกฉัดยังไงเซ
เนี่ย
เออ
เออ
ปกฉัดก็
ปกฉัดอยู่ดีก็แบบช็อกแล้วก็น้ำตาไหล พี่ดาพี่ดารู้เหรอว่าหนูอกหักอะ แล้วนางก็พรั่งพรูออกมาว่าเนี่ยเอ้ย
เออเออ
นางก็เลา
เพิ่งเลิกกับแฟน่ตอนนู้นนางก็เล่าให้ฟังแล้วตอนหลังก็เลยแล้วก็รับฟังแล้วบอกว่าปกฉัดรู้ป่ะจริงๆฉันไม่รู้เลย
เออ เออ
<laughs> จริงๆอ่ะฉันไม่รู้อะไรเลย
เออ
เออแต่เธอพรั่งพรูออกมาเอง
ใช่เราสงสารนะที่คักว่ายังไงซีเราร้องไห้อ่ะ
เออ
เออ
เนี่ยแล้วจะไม่ให้กลัวคำว่ายังไงซิของสองคนนี้ได้ยังไง
เออแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วนะว่าถ้าเจอพี่ดากับอ๋องอ่ะก็คือยังไงซิก็คือสวัสดีเป็นไง
เนี่ย คำว่ายังไงซิแปลว่าสวัสดี
ใช
ใช
บ้าง
่
เ
เป็นยังไงบ้
่เป็นยังไงบ้าง
เอ
าง
อ้าวคุณสามารถติดตามความรักความผูกพันของคู่เพื่อนซีสองคนนี้ได้มีหลายรายการ
อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีรายการอะไรบ้างฮะ
มีรายการอะไรบ้างพี่
ก็คือรายการ อี เอฟ เอ็ม ก็คือใน
อ่า
ครับ
วิทยุแต่ว่าตอนนี้มันก็มีไลฟ์มีอะไรแบบนี้ค่ะก็ติดตามกันได้ที่
ครับ
อี เอฟ เอ็ม นะ
จ้าแล้วก็อีเวนต์ต่าง
อืมนะโอ้
อีเวนต์ต่างๆ
ใช่อีเวนต์ต่างๆอะไร
ไม่แล้วมันทำ
อ๋องด้าฮาเฮฮาเลวังกาแฮชแท็กนี้
แบบนี้
ไม่ได้มาง่ายๆนะ
ฮะ
ถูกต้องค่ะ
ๆเออ
ฉันคิดแค่นั้นแหละ
ก็คือเรียกว่าเป็นความซีที่มันน่ารักจริงแล้วมันก็โชคดีมากการที่ได้เจอเพื่อนสักคนที่รู้ใจเป็นกัลยาณมิตร
เออ ใช่เพื่อนดีๆสักคนหนึ่งอืม
จริง
กับเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีก็หวังว่าจะแบบเราได้เห็นความน่ารักของคู่นี้เป็นนานๆนะฮะวันนี้ขอบคุณพี่อ๋องพี่ดาด้ามากนะครับขอบคุณ
ใช่
ขอบคุณค่ะ
ครับ มาถึงช่วงนี้เรามีอะไรอร่อยๆมาแนะนำกันอยู่แล้วแต่วันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้รับมากกว่าความอร่อยนั่นก็คือความอบอุ่นนั่นเอง
ถูกต้อง โอ้โห นุ้ยจะบอกเลยนะคะว่านุ้ยเนี่ยนะคะ เจอคู่แม่ลูกคู่นี้นะคะใน TikTok
อ่า อ๋อ
แล้วความอบอุ่นของเขาอะ
อืม
คือสามารถแผ่มาถึงใจของคนที่ดูได้
อืม
แม้ว่าคลิปนั้นเนี่ยจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปคุณผู้ชม
เรียกได้ว่าอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งใจกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ คือเป็นร้านที่ลูกชายเนี่ยภาคภูมิใจในฝีมือของคุณแม่
ครับ
จนอยากที่จะให้ทุกๆคนนะคะ ได้ลองลิ้มชิมรสฝีมือแม่ และวันนี้คุณแม่กับคุณลูกก็อยู่กับเราแล้วนะคะ
อืม
ขอต้อนรับคุณแม่กุ้งและคุณ ลูกกุ๊กนะคะ จากร้าน Happy Mum Happy Me ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
น่ารักเนอะ
น่ารักเดี๋ยวขอดูเมนูก่อนว่าวันนี้เอาอะไรมาให้เราได้ชิมกันบ้าง
อันนี้เป็นข้าวไก่ตุ๋นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
ข้าวไก่ตุ๋น
ไก่ตุ๋นน้ำจิ้มโอ้ยดี
อันนี้ก็คือเป็นสูตรคุณแม่หมดเลย
ใช่ครับ
โอเค
อ่านี่แหละฮะ
และอันนี้ล่ะคะอ่า
อันนี้จะเป็น
อ่ะ
ขอโทษโทษ
กะเพราหมูพริกเหลืองครับกะเพราหมูพริกเหลืองใช่ครับของที่ร้านจะใช้พริกสามแบบพริกปกติพริกเหลืองแล้วก็เป็นพริกแห้งครับ
พริกเหลือง ค่ะ อ๋
โอ
ก็จะเป็นสูตร้กะเพราพริกเหลืองของที่ร้านครับ
อ จ้ะ
เมนูนี้ผมผมดูหน้าตาดีผมชอบอันนี้ใช่ไหม
เล็งไว้เลยใช่ไหม
ตัวนี้จะเป็นตัวข้าวหมูโคครับใช่ครับ
หมูต้มน้ำอารมณ์
เป็น feel เหมือนเหมือนหมูต้มน้ำรวมแต่เราจะใส่ซีอิ๊วขาวครับ
อะ
ใช่จะเป็นการตุ๋นแค่ห้านาทีแล้วก็
อ๋อ
ฮะ
กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดจะ
โอ
feel
้
อ๋อ
คล้ายๆกับหมูฮ้องแต่ของเราจะใช้แค่เวลาแค่ห้านาที
ค่ะ อ๋อ
จะมีความเค็มๆเปรี้ยวๆไอ้เค็มๆหวานๆหน่อยใช่ครับ
เค็มหวาน คราวนี้แต่เมนูหนึ่งนะที่นุ้ยเห็นเลย
อืม
อืม
ก็คือเป็นเมนูที่เป็นเมนูเส้นๆนะคะที่บอกว่าสูตรนี้นะสูตรของคุณแม่เลยอะไรเงี้ยทุกคนมาต้องมากินเมนูนี้คืออะไรนะคะ
อืม ใช่ครับ อ่ามีกะทิพุมเรียงกุ้งสดครับ
ภูมิเลียงคืออะไรคะ
พุ่มเรียง
พุมเรียงคืออำเภอในจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
อ่าคุณยายค่ะ คุณยายเป็นคนภูมิเรียงค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าคือตอนเล็กๆเนี่ย คุณยายจะทำให้ให้แม่ทานประจำ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็น signature ของร้านได้
โอเคอ่ะถ้างั้นให้คุณแม่เริ่มทำเลย
โอ้ งั้นคุณแม่ทำเลยดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
ช่วงระหว่างนี้ผมจก
มีกะทิภู
จกหมูโค้กไปแล้ว
อย่าลืมใส่น้ำจิ้มนะครับเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านเลยครับเป็นซีฟู้ดครับ
อืม โอ้
คือคุณกูก็เริ่มต้นเรื่องมาโดยการที่บอกว่า เดิมจริงๆเนี่ยมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
อืม
ก้อนนี้จะส่งตัวเองเนี่ยพาตัวเองไปเรียนเมืองนอก
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่ก็ทิ้งความฝันนั้นไป
มันเป็นช่วงภาวะของช่วงโควิดช่วงแรกเลยครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่าง plan ไว้หมดแล้วแต่สุดท้ายแล้วคือพอติดโควิดปุ๊บไปไม่ได้เลย
แผนล่มแผนล่มฮะ
ใช่ครับแผนล่มเลยครับใช่
แล้วยังไงดี
พอเราได้ work from home อยู่บ้านเนี่ยครับก็เลยได้เห็นว่าบ้านฝั่งข้างๆของเรามันร้างมา
อืม
ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
ใช่แล้วแบบเราเริ่มเห็นมันทุกวันทุกวันทุกวันเราเริ่มเห็นว่าเอ้ยข้างบ้านน่าจะทำอะไรได้นะแล้วพอดีแม่เคยมีความฝันของเขาอย่างหนึ่งอยากเปิดร้านอาหารตามสั่ง
อืม อะไรนะ อืม อ๋อ
อืม
ใช่แต่เราบอกว่าอาหารตามสั่งนี้จะเหนื่อยมากเลยนะ
ใช่
อืมครับ
ก็เลยอยากให้แม่เซตเมนูขึ้นมาเลยเป็นเมนูที่เรากินที่บ้านครับ
จ้ะ
อืม
อืม
เพื่อให้ทุกคนได้มาลองชิมฝีมือแม่ของเราอย่างเงี้ยครับ
อืมโทษนะอร่อยมากเลยครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นแล้วตรงคอนเซปต์คือ เหมือนแม่ทำให้กิน
เออมันเหมือนกับข้าวที่แม่ทำให้กินจริงๆนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นรสชาติคุณภาพและดีต่อสุขภาพรู้เลย
หุยความนุ่มของหมูมันเหมือนตุ๋นมานานมากเลยนะฮะแต่จริงๆตุ๋นห้านาที
เราใช้แค่ห้านาทีครับทุก
อื
แล้ว
ม
จานที่ร้านจะทำใหม่หมดทุกทุกจานครับ
อืม
โอ้โหแล้วมันแบบโอ้โหมันเป็นเมนูที่แบบมันนึกถึงแม่จริงๆนะ
ใช่ครับ
คือกับข้าวเป็นกับข้าวบ้านอะ
ใช่ครับ
อืม
กับข้าวบ้านที่แบบเฮ้ยแกบ้านแกแม่แกทำกับข้าวอร่อยว่ะอย่างเงี้ยเวลาไปอะ
ใช่ ใช่
คือเมนูทุกเมนูอะครับจะเป็นเมนูที่มีเรื่องราวหมดเลยครับอย่างข้าวไก่ตุ๋นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่คือกิจการแรกของแม่ครับแม่เคยเปิดได้แค่อาทิตย์เดียว
หืม
อ้าว
เออ
ตอนสมัยสาวๆ
ทำไมอาทิตย์
แล้ว
แล้วก็ไม่มีคนช่วยครับก็เลยหุบไปแล้วทีนี้เราก็เลยจะเหมือนอันเนี้ยจะเป็นเมนูที่กินที่บ้านบ่อยมาก
เดียวฮะ ใช่ อืม
เวลาที่เราจะกินอยากจะกินไก่ตุ๋นเนี้ยเราก็จะให้แม่ทำกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เจตนาของร้านนี้คืออยากให้ลูกค้าเข้ามากินแล้วมีความรู้สึกว่าเหมือนกับคุณแม่น่ะทำกับข้าวให้กินอันนี้จริงไหม
หอม
ใช่ครับตอนช่วงแรกครับที่เราเปิดร้านมาก็จะเป็น feel ของอาหารที่มาจากแม่
ครับ
เอ่อเป็นฝีมือของคุณแม่ที่ทำที่กินให้ที่บ้านครับ
นะ
พอกินต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะมีลูกค้าเข้ามาแล้วทักทายแม่ว่าสวัสดีครับแม่วันนี้ผมมากินข้าวแล้วนะ ใช่บางคนคือร้านเราต้องต้องบอกว่าเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะครับร้านเราจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แล้วบางคนมาวันธรรมดาอย่างเงี้ยก็บอกแม่แม่ผมหิวข้าวแม่
<laughs> อ๋อ
เฮ้ย
ทำข้าวกินหน่อยแม่บอกว่า แม่ปิดลูกมาวันเสาร์อาทิตย์นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ย
บางครั้งอ่ะเวลาลูกค้ากินเสร็จลูกค้าก็แอบไปเปิดครัวแล้วทักแม่ว่าแม่สวัสดีครับอาหารอร่อยมากเลยอย่างเงี้ยจนเราบอกอ้าวลูกค้าเข้าไปตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ครับ
อืม อืม
ก็เลยแบบเรา
ก็คือเขาเหมือนเป็นบ้านเขาจริงเขาเดินเข้ามาเลยนะ
สัมผัสได้ใช่ ใช่ครับด้วยด้วย location ของเราก็คือบ้านเก่ามาก่อนนะครับ
ฮะ อ่าฮะ
feel คือเข้าไปก็เหมือนอยู่บ้านเลยครับก็นั่งเล่นกับหมามีหมาด้วยนะครับที่ร้านมีหมาสองตัว
อืม
เออ
เผื่อลูกค้าชอบ
แบบมาทักทายลูกค้าได้
ใช่ใช่เลยครับ
คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับได้มาเปิดร้านเป็นความฝันของคุณแม่เลยได้เปิดกับลูกชายครั้งนี้ฮะแม่รู้สึกไงบ้างครับ
แครอทหวานมาก
มีความสุขมากเลยค่ะ มีลูกๆเพิ่มเยอะเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ ทุกคนไปทุกคนก็แบบเรียกแม่แม่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าหมี่กะทิพุมเรียงจริงๆแล้วมีขายอยู่แล้วไหมคะ
จริงๆแล้วเป็นสูตรของที่ร้านเลยครับ
ไม่แสดงว่าไม่ได้มีขายที่ไหน
โอ้
ใช่เลยครับเป็นสูตรที่ตกทอดมาจริงๆครับแต่ว่า
เลย อืม
สิ่งสำคัญคือเรามา adapt เพิ่ม
อ๋อ
คือทำให้หมี่กับน้ำซอสแยกกัน
ฮะ
โดยปกติแล้วหมี่กะทิพุมเรียงคือต่อยอดมาจากหมี่ปากพนังครับ มันคือการต่อยอดมาว่ารูปแบบของการกินนะครับเราก็เลยมองว่าเวลาคนกินหมี่ปากพนังครับมันรู้สึกว่ามันเลี่ยนจนเกินไปหรืออะไรเงี้ยกินได้ไม่เยอะแต่มีมีกะทิพุมเรียงครับก็คือต่อยอดมาว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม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  จ้ะจ้ะ กินได้
กินได้มีทั้งส่วนที่แห้งแล้วก็กินได้แบบว่าไม่มีส่วนน้ำซอสเยอะเกินไปอย่างเงี้ยครับ
ง่าย
จากจุดเริ่มต้นที่เราคิดว่าเราอยากจะไปเรียนต่อเมืองนอกนั่นความฝันของเรานะครับ
ๆอืม
ทุกอย่างแบบเกิดโควิดขึ้นทำให้เราแบบว่าเอาเงินที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยมาสร้างร้านกับคุณแม่
อืม
มาถึงวันนี้ ถ้าย้อนกลับไปได้จะไปเรียนไหม
ถ้าพูดจริงๆก็คงไม่ไป <laughs> มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ match จริงๆนะครับพี่เกลือพอเรื่องโควิดปุ๊บเงี้ยติดสถานการณ์โควิดปุ๊บแล้วเราก็เลยแบบเหมือนมานั่งคิดมาอยู่บ้านมามองเห็นแม่แล้วมาอยู่กับ
ครับ ได้มาอยู่กับตัวเอง
อืม
ครอบครัวจริงๆเพราะต้องบอกตรงๆว่ากลับบ้านสามทุ่มทุกวันครับ
อ่าฮะ
อืม
แทบจะแบบเห็นแม่ก็คือแค่ตอนเช้าอะครับก่อนออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่าฮะ
พอได้เห็นแม่แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเออแล้วเขามีความฝันเนาะแล้วเราก็ก็อยากจะทำให้มันเป็นจริงเรา
เออ
อืม
ก็เลยแบบเออพอได้ทำได้ทำแล้วมีผลตอบรับที่ดีมากๆ มันเลยทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออแบบ
คุ้มค่า
เท่านี้ก็คือสิ่งที่เราแบบต้องการแล้วแหละ
บางครั้งเราพยายามจะไปขนขวายหาสิ่งที่เราต้องการจาก
อืม
ใช่
ข้างนอกแต่จริงๆเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในบ้านเนี่ยบางทีอาจจะมีสิ่งที่เราพยายามหาอยู่ก็ได้
ใช่ใช่ครับ
ว้าวไม่แต่ว่าดีนะจากเดิมที่แบบว่าช่วงโควิดหรือว่าถ้าไม่มีโควิดอ่ะอย่างลูกๆเองเนาะเราก็อาจจะไปผจญภัย
ใช่
หาหาสิ่งที่มาเติมเต็มกับเราแต่หารู้ไหมว่าจริงๆสิ่งที่จะทำให้หัวใจเราเต็มเนี่ยก็คือครอบครัวของเรานั่นเอง
อืม อื ม อืม จริงครับอันนี้แบบจริง
โอ้แม่เจ้าน่ากินมากเล
แม่พี่
ย
เรียบร้อยสำหรับอันนี้นะคะคือมีกะทิพุมเรียง
โอ้ย
สูตรของ Happy Mum Happy Me
แฮปปี้มี
กินแล้ว
มันดูเหนียวนุ่มเนาะ
เออ โอ้
อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
ถั่วเยอะถั่วน้อยถั่วโอ้
ถั่วน้อยถั่วน้อยถั่วน้อย โอ้ย
เผ็ดหน่อยเนาะ
โอ้
ใส่พริกหน่อยค่ะ มันจะได้ตัดเลี่ยน
ครับ ได้ครับแม่ ได้ถุงว่าโอ้ยรักแม่นะ
ค่ะ คุณกุ้งมีพี่น้องไหมฮะ
มีพี่น้องสามคนครับผมเป็นคนเล็กครับ
ครับ โอ้
อ๋อ อุ้ยเราก็สนิทกับแม่ดิ
ใช่
งั้นให้คุณแม่ก่อนนะคุณแม่มีอะไรจะบอกลูกไหมฮะ
ใช่
ดีใจค่ะที่เขาดำเนินธุรกิจได้ผ่านไปด้วยดี
อ่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็เป็นกำลังใจให้เขาทุกทุกอย่างที่เขาทำอะค่ะ
ครับ
ก็เลยบอกว่า รักลูกทั้งสามคนเลยค่ะ
อ่าเห็นไหมนี่คือ้แม่
เอ
คุณแม่ก็จะเนาะ
ย พอรักลูกแล้วคิดขึ้นได้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองคนน้อยใจ
มาบอกรักเราคนเดียวไม่ได้ เออคุณกูแอบน้ำตาซึมนะ
ใช่
ซึ้งใช่ไหม ซึ้งเนาะ
ทำไมเอาไหนไหนไหนมีอะไรจะ
ใช่ครับ ดีใจครับ
เออ
บอกคุณแม่
ดีใจก็ขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ที่เป็น partner ในชีวิต
อืมเป็น partner ที่ดีที่สุดของเราอืม
คือเป็นทั้งแบบ อืม เป็นเป็น choice แรกในชีวิตของผมเลยที่ถ้าสมมติผมจะทำอะไรผมจะเลือกแม่
โอ
อืม้ถ้าเรื่องอาหารผมก็อยากให้ทุกคนแบบลองมาทานฝีมือแม่เพราะผมมั่นใจมากว่าทุกคนจะได้ความสุขกลับไปหลังจากมาจาก
ดีจัง ค่ะ อืม
Happy Mum
อื
อือฮึ
อืมครับผม ขอบคุณแม่มากๆครับ
มน่ารักมาก อร่อยอ่ะ
ไม่ค่อยบอกรักกันใช่ไหม
ใช่
เออกอดกันด้วยกอดกันด้วยบังคับ
<laughs> อ๋อ
น่ารักจัง
คุณแม่ปลื้มใจเนาะ
ค่ะ
ที่จริงๆเราก็ต้องขอขอบคุณสถานการณ์ที่มันเป็นวิกฤตเนาะ
ค่ะ
ที่ทำให้ลูกชายแบบว่า
เออในวิกฤตมันก็มีโอกาสมีสิ่งดีๆเสมอ
กลับมาอยู่กับเรา แล้วก็มาสานฝันให้กับเรา
ครับ
อืม
ขอเข้าเรื่องหมี่ก่อนนะแม่นะ
ค่ะ
เฮ้ยมีอร่อย
มันมีความผัดไทยอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ใช
ใช่ไหมแม่
่
เล็กๆแต่ว่า
ใช่ค่ะ
แล้วอืม
ก็เป็นผัดไทยจับมือกับหมี่กะทิอะ
เออใช่
เออมันเป็นเมนูที่แบบอุ้ยอร่อยนะแม่
อืม
มันผสมผสานกันไงคะ
แล้วเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยแม่
แล้วรสชาติมันเข้ากับคนทางภาคกลางไงคะมันเปรี้ยวหวาน
อืม
อืม
ผมเคยสงสัยนะว่าทำไมแบบเรามักจะพูดว่าอาหารที่อร่อยที่สุดคืออาหารที่แม่เราทำ
เออใช่
เพราะมันใส่ความรัก
<laughs>
ลงไปในจานนะมันทำให้เรารู้สึกว่า
พูดซึ้ง
ว่าเฮ้ยอาหารนี่คืออาหารที่ดีที่สุดคอนเซ็ปต์ของร้านเนี้ยมันให้ feel นั้นจริงๆเพราะว่ามันไม่ทำแค่เพราะว่าแม่ลูกรักกันแต่มันเพราะว่ารักที่จะทำอาหารเพื่อให้คนได้มันมีความสุขกับอาหารนี้ด้วยมันให้ความรู้สึกแม่ทำอาหารให้เรากินจริงๆฉะนั้น
จริง อืม
ผมเชื่อว่าร้านนี้จะตอบโจทย์และคุณจะได้รับความสุขจากการทานอาหารที่แม่ทำให้ทานจริงๆนะฮะเอาฝากร้านนิดนึงครับเชิญฮะ
ได้ครับ Happy Mum Happy Me อยู่ตรงนวมินทร์สี่สิบสองนะครับเราจะเปิดเฉพาะแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับสิบโมงจนถึงห้าโมงเย็นครับทุกคนจะได้กินอาหารฝีมือแม่หมดแน่นอนครับ
อ่า อือหือ
ฝากไว้ด้วยนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณแม่กุ้งและคุณกุ้งครับขอบคุณครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
เป็นไรครับเผ็ด
คุณผู้ชม กินหมี่อย่าเพิ่งกินพริก